แฟชั่น halloween สุด cute ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่บ้างใน Ragnarok M Classic ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟ test ของ ROM Classic นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีแฟชั่นที่สวยมากๆ กำลังจะเข้าในช่วงเทศกาล halloween ในเซิร์ฟจริงเนาะประมาณวันที่ 30 ตุลานะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวแฟชั่นที่ขายบนพรประจำนั่นแหละ แต่รอบนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของคูปองกำนันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแจกตั๋วฟรี 1 ครั้งด้วยนั่นเองนะ เหมือนกับทุกๆ ครั้งนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ในร้านค้าเนี่ยจะสังเกตว่าเอ้ยเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะได้ไอตัวนี้ด้วย เพื่อที่จะได้เอาไปแลกพวก skin อาวุธอะไรได้เร็วขึ้น หรือว่าหมวกหมี teddy bear อะไรอย่างเงี้ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากปีกมรณะก่อนนะฮะ เป็นปีกดำแบบนี้ฮะ ปีกนี้ก็ค่าความสามารถเหมือนปีกอื่นๆเลยนะครับ ได้ All Stat 2 Pen อย่างละ 4%ฝากสมุดได้เลือด 90 นะครับ เน้นความสวยงามเป็นหลักนะฮะ ต่อมาครับ ลูกบอลคริสตัลของแจ็ค อันนี้จะเป็นสัตว์ขี่ครับ นี่เป็นมือนะ เป็นฟักทองแล้วก็เป็นมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยปลดล็อกก็ได้ Attack แล้วก็ M Attack อย่างละ 6 ด้วย ราคาก็ 51M เหมือนกันนะ2อย่าง100กว่า M ละนะฮะ ยังไม่หมดครับ มีชุดด้วยทุกคน ชุดผู้หญิงนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย ค่อนข้างน่ารักนะทุกคนดูดิ มีสีดำสีแดง สีเหลือง สีฟ้านะฮะ ส่วนตัวผู้ชายเนี่ยดูได้ไหมตัวผู้ชายเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ประมาณก็เท่อยู่ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งในเรื่องของการปลดล็อกแล้วก็ฝากเนี่ยก็จะได้เลือด 120 แล้วก็ Attack อย่างละ 6 ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็จะมีพวกทรงผมนะครับ ทรงผมเนี่ยจะไม่ได้บัตรกำนันละนะ แต่ว่าก็ได้ความสวยงามกันไปนะครับ หรือว่าได้การปลดล็อกกันไปนะฮะ เป็น M Def Max เลือดอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ทรงผมผู้หญิงครับ ก็จะน่ารักแบบนี้เลย ทรงผมพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของรูให้ใส่การ์ดนะครับผม ก็เน้นใส่สวยงามนะครับใบละล้านเท่านั้นนะ ต่อมาครับ โซ่กากบาทนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหางนะทุกคน อันนี้จะบวก P damage 3%แล้วก็เจาะเกาะ 3%ฝากสมุดนะครับ ได้เลือด 60 ครับ ก็เฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนหน้าครับ ตัวนี้จะบวก M Pen ใช่ไหม3%นะครับ แล้วก็ M Reduct 3%ฝากสมุดได้แท็ก 6 ก็ผมคิดว่าเน้นใส่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนปากนะครับ ตัวนี้จะได้ Move Speed 5% แล้วก็ลดไล่ 10%ฝากสมุดได้ MTK 6 นั่นเองนะ โดยรวมแล้วผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ ว้าวในเรื่องความสามารถแต่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงามมากกว่าแล้วก็ได้บัตรกำนัลเนี่ยเร็วขึ้นมากๆเลยเพราะถ้าเราเหมาหมดตรงเนี้ยเราได้เพิ่ม25ใบเลยทุกคนเห็นปะ มันได้25ใบเลยนะครับบวกกับแบบ ได้ปลดล็อกนู่นนี่นั่นด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ทุกคนดูแล้วกันว่าถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับและนี่ก็จะเป็นชุดตอนที่ใส่แบบครบทั้งตัวนะครับทั้งชุดทั้งหางทั้งหลังทั้งปากทั้งส่วนหน้าทรงผมนะครับนี่ฮะบอกเลยว่าตัวผู้หญิงเนี่ย สายแฟร์น่าจะโดนตกชุดนี้แน่นอนนะครับนี่เวลาเดินก็เหมือนเดิมนะถ้าเดินเนี่ยอะไรเหมือนเดิมนะมีเปลี่ยนนิดนึงไหมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบกันก็เก็บเซนีรอไว้ได้เลยนะครับครบชุดก็ประมาณ 130M ได้นะฮะทุกคนก็ไปเติมกับ Pay to Win Top Up ได้นะหรือจะฟาร์มมาซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับก็คิดเห็นอย่างไรกับชุดนี้นะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ